โอ้พระปิดตานี่ สร้างพศอะไรนะแม่ก็ลืมนะ รู้แต่ว่า คุณพ่อสร้างที่วัดบ้านสวน แล้วก็เอาไปแจกทหาร ที่ตอนไปรบทุ่งช้างจังหวัดน่านตอนนั้น ผู้ก่อการร้ายเยอะคนตายเยอะ แล้วในหลวงท่านให้เข้าเฝ้า ท่านถามว่าจะทำยังไงดี ท่านจะสร้างพระดีไหม แล้วสร้างพระเนี่ยต้องเสกด้วยคาถาอะไร คุณพ่อบอกว่าถ้าในหลวงเนี่ย ระดับท่านเนี่ยท่านไม่ต้องว่าคาถาอะไร ต่อให้เป็นรูปองค์พระหรือเป็นอะไรท่านแตะท่านสัมผัสพระแค่ท่านอธิษฐานเท่านั้น ก็จะสำลิดหมดไม่ต้องมานั่งเสก3 เดือนเหมือนคุณพ่อ แล้วคุณพ่อบอกว่าไม่ต้องสร้างพระให้เหนื่อยของคุณพ่อมีเยอะคุณพ่อจะเอามาถวาย แล้วในหลวงท่านบอกว่ามันเป็นพันๆองค์นะคุณพ่อบอกเป็นหมื่นก็ได้ ก็เอาไอ้เนี่ย พระเนี่ย ไปเยอะๆเลยห่อใส่กระดาษเข้าแต่ก่อนไม่มีถุงพลาสติกนะองค์นึงก็ห่อองค์นึงก็ห่อ แล้วก็ วันที่เท่าไหร่วันนั้น อบรมทหารที่จะไปรบ ที่ในวัดพระแก้วในอุโบสถวัดพระแก้ว อบรมตั้งแต่เช้ามืด อบรมแล้วทดลองให้ดู เสร็จแล้วเดินออกมารับพระ แล้วก็ขึ้นรถ ไปจังหวัดกันไปจังหวัดน่านที่รบ ปรากฏว่าตั้งแต่นั้นไม่มีคนบาดเจ็บไม่มีคนตายอีกเลย แล้วก็พระตอนนั้นก็คนนิยมมาก เพิ่งมาหาเจอเมื่อ <laughs> ไม่กี่วันนี้ มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กองค์เล็กๆตรงนี้ แต่พศต้องดูในคำอธิบายเอาจำไม่ได้แล้วว่าพศอะไรแต่รู้ว่าตัวเอง กับน้อง อยู่คนละ ตรงช่องทางออกที่ตรงกระไดวัดพระแก้ว พอลงมาเราก็แจกเขาก็เดิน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 ขึ้นรถ EMC ไปทุ่งช้าง นั่นนะพวกเราเห็นคุณพ่อทดลอง ในวัดในอุโบสถวัดพระแก้ว สำนักพระราชวังเขาอนุญาตให้คุณพ่อทำการทดลอง ที่หน้าพระแก้วได้ คุณพ่อเป็นคนเดียวเป็นฆราวาส คนเดียวที่ได้อนุญาต
เออคุณแม่ครับอยากทราบที่มาของพระผงขุนแผนออกศึกอะครับ
ก็ทำที่วัดบ้านสวนเหมือนกันนะลูก ทำที่วัดบ้านสวนเหมือนกัน สร้าง 2513 เนี่ย สร้าง 2513 แล้ว ในสนามพระบอกว่าสร้าง 2506 หรือ 2507 ไม่ใช่ สร้าง 2513 ปลุกเสก 3 เดือนที่ พระผงคงชัยชุมกับพระออกศึกนี่ สร้างที่วัดบ้านสวน
แล้วรู้สึกว่ามีเรื่องคำบอกเล่าเกี่ยวกับ พระชุดนี้ว่าแบบมหาอุดคงกระพัน
ส่วนมากของคุณพ่อจะหนักไปทางมหาอุดคงกระพันยกเว้น พระศิวลีกับตะกรุดหัวใจมหาบุรุษนอกนั้นหนักทางคงกระพันหมดเลย
อืม
แต่ถ้าขุนแผนนี่ได้ทั้งคงกระพันและมหานิยม อยู่ที่เราจะอธิษฐาน มีคำอธิบายมีคาถา วิธีใช้ว่าต้องทำยังไง พระทุกอย่างของคุณพ่อจะมีคำอธิบายวิธีใช้ไปแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน
แล้วอย่าง พระคงชัยชุมนี่ได้ไป ทดลองทดสอบเสด็จกลับด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะไปเสด็จกลับด้วยค่ะ คงชัยชุมออกศึกแล้วก็ขุนแผนนี่เคย ทำพิธีปล่อยเหมือนกันค่ะ
แล้วผมเคยได้อ่านบทความอยู่บทความหนึ่งที่ว่าพวกคณะตำรวจเตรียมจะจับ อาจารย์ชุม กับลูกศิษย์
อ๋อทุกครั้งล่ะค่ะทุกครั้งที่ทำพิธีเอาพระไปทิ้งทะเลจะมีตำรวจทหารสันนิบาตอะไรที่เขาปลอมตัวมา เขาจะ มาจับคุณพ่อหาว่าหลอกลวง ตำรวจบางคนเขาแอบเอาพระของเขา ใส่ไปในพระของเราด้วย ที่อยู่ในพานนะเขาแอบใส่ลงไปด้วย คุณพ่อก็ไม่รู้ว่าเขาเอาของเขาใส่ลงไป แล้วเวลาเรียก เอาไปทิ้งทะเลทิ้งลงน้ำโปรยลงน้ำหมดในทะเลลึกหมดแล้วมาเรียกที่วัด พอพระมามันก็มีพระของ พวกตำรวจพวกนั้นมาด้วย
เรียกยังไงอะครับแม่
เขาทำพิธีทำปะลำในน้ำ ทำปะลำในน้ำ แล้วเรียก พอเวลาพระมานี่ ไม่เห็นตาเปล่าไม่เห็นแต่ผ้ามันจะหย่อนลง ผ้ามันจะหย่อนลงหย่อนลงหนักแล้วก็จะเหม็นคาว เหม็นคาว เหม็นคาวเหมือนปลาเหมือนอะไรเนี่ยจะได้กลิ่น แล้วคนก็จะบอกท่านอาจารย์ไม่รู้อะไร มาที่ผ้าที่ขึงมันหย่อนลงหย่อนลงคุณพ่อก็บอกว่าให้พระ ช่วยตีระฆัง ตีฆ้องตีระฆังแล้วลงอุโบสถสวดชยันโต รับพอสวดพระนั่นก็หย่อนลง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 แล้วไปตักมาพอพระมานี่จะ เหม็นคาว ตอนมานี่จะเหม็นเคยเห็นครั้งหนึ่งที่ เคยเห็น2 ครั้งเนี่ย ที่ชุมพรหลังสวนครั้งหนึ่ง แล้วที่จังหวัดไหนอีกครั้งหนึ่งที่ริมน้ำ จะมาตอนเช้ามืด ที่พระสวดคุณพ่อสวดอยู่ในโบสถ์พระจะมาเช้ามืด แล้วชาวบ้านเขาบอกอ้าวนี่อะไรแล้วนี่ผ้าหย่อนลงหย่อนลงเสียงอะไรตึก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 เนี่ยเสียงเหมือนอะไรหล่นกลมคลำกลมคลำกลมคลำอย่างนี้แต่ไม่มีคนเห็นแต่ได้ยินเสียงและได้กลิ่น
อ๋อ
คุณพ่อก็มายืนดูหน้าโบสถ์พ่อบอกอ้าวพระมาแล้วสวดชยันโตเขาก็สวดรับ นั่นแหละค่ะที่พิธีที่เห็น
อืม
ทำพิธี พระเสด็จกลับได้ประมาณ4 หรือ 5 ครั้งเท่านั้น แล้วคุณแม่ถามคุณพ่อว่า ทำไมเวลาพระเสด็จกลับมาเนี่ย ต้องมีลูกศิษย์ตาย1 คน คุณพ่อบอกว่า ก็ จุดธูปเทียนเข้าแล้วก็เชิญหลวงปู่คง มาประทับทรงที่ร่างลูกศิษย์คน หลวงปู่คงบอกว่าตอนพระมาตอนมาเนี่ย พวกพญานาคลูกหลานพญานาคเขาเป็นคนเอามาส่ง เขาจะเอาคนของเราไปไว้ด้วย1 คน ตกลงต้องมีคนตายทุกครั้งคุณแม่บอกอย่างนั้นให้ยกเลิก ให้ทำพิธีเสกแล้วทดลองไม่ต้องปล่อยลงทะเล สงสารเด็กที่ตายสงสารพ่อแม่เขา ก็เลยหยุดตั้งแต่นั้นคุณพ่อไม่ทำพิธีแบบนั้นแล้ว ตะวันหลังสดที่ชุมพรหลังสวน โดดน้ำหน้าถ้ำทุกวัน โดดแล้วมันไม่ขึ้น หาก็ไม่เจอ นู่นอีก3 วันมันไปโผล่นู่น ปากน้ำชุมพรมันนั่งเรือไปเอามันมา ตอนไปเอาร่างมันมาแม่จิ๋วก็ไปด้วย
อืม
ไปกับเขาด้วยหลายลำไปช่วยกันหา พี่เจ้าปื๊ดมันเขานั้น หน้าตาดี
อืมแสดงว่าพญานาคนี่ เอาไปอยู่ด้วย
ใช่
อืม
ลูกสาวพญานาคท่านชอบ ผู้ชายรูปงาม
อืม
เขาจะเอาไว้1คนทุกครั้งพิธี อ๋ออีกคนหนึ่ง เห็นที่วัดสารอด นั่นก็ทำพิธีเหมือนกันปลูกปลาลำในน้ำในคลองเหมือนกัน คลองหน้าวัดแล้วก็มาเหมือนกันนั่นที่เห็นกับตาสองหน คุณพ่อให้พวกเราค้างอยู่ในโบสถ์พ่อบอกคอยดูวันนี้พ่อจะเรียกพระเสด็จ ให้กลับมา
ใช้เวลานานไหมครับแม่เวลาเรียกแต่ละครั้ง
นาน สวดอยู่ในโบสถ์สวดกันทั้งคืน สวดนั่นสวดนี่ทำพิธีที่ปลุกเสกที่เราที่คุณพ่อต้องปลุกเสกในเขาต้องเสกกันทั้งคืนอยู่แล้ว เป็นกะกะเป็นชุดๆว่าชุดนี้5 องค์สมมติ5 องค์องค์5 องค์5 องค์อย่างเงี้ย สวด คุณพ่อก็จะให้คาถาว่าเที่ยวนี้ท่านต้องสวดบทนี้เที่ยวนี้ท่านต้องสวดบทนี้ และพอตอน จะเช้ามืดคุณพ่อจะสรุป ครั้งหนึ่ง ก็ทำอย่างเงี้ย3 เดือน ทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย3
อืม
เดือน แล้วในหลวงท่านถามว่า ทำไมคุณพ่อต้องปลุกเสกถึง3 เดือน แต่คุณพ่อบอกท่านว่าถ้าท่านทำเนี่ย เสกหรือแค่อธิษฐานเท่านั้นนิดเดียวคุณพ่อบอกว่าไม่เหมือนกัน ในหลวงท่านมีบุญญาธิการมาก ท่านจับอะไรขึ้นมาอธิษฐานว่าให้คุ้มครองราษฎรหรือทหารของท่านอันนั้นก็สำลิดผลโดยอัตโนมัติโดยทันที แต่คุณพ่อไม่ได้มีบุญขนาดนั้นคุณพ่อต้องเสก3 เดือนถึงจะใช้ได้ คุณพ่อบอกว่าท่านไม่ต้องลำบากเสกหรอก ของคุณพ่อมีเยอะคุณพ่อจะถวายจะเอากี่พันกี่หมื่นองค์ก็มีถวาย ในหลวงท่านก็หัวเราะชอบใจ
อืม
คุณพ่อเข้าเฝ้านะเหมือนสัก3 หนนะ ทำนู่นทำนี่ท่านก็จะ ให้มารับ สักทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยท่านจะให้คนมารับ
อืม
ไปคุยไปสนทนา
ตอนนั้นแม่จิ๋วตามท่านไปด้วยป่ะครับ
ไม่ค่ะคุณแม่ก็ไม่ตามคุณพ่อไปคนเดียว เขาไม่ได้ให้ใครตามเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนพระองค์ ถ้าเขาบอกครอบครัวถึงจะเข้าได้ แต่ถ้าคุณพ่อคนเดียวคุณพ่อก็ต้องเข้าไปคนเดียว
กลับมาเช้าทุกครั้งเลยเหรอครับ
เช้าเกือบเช้าเลย ถามคุณพ่อทำอะไรคุยกันลูกคุยกันสนุกสนาน พ่อบอกมีข้าทาสบริวารมีองค์ชัยทั้ง3 องค์ คุณพ่อหัวเราะชอบใจ ถามคุณพ่อเหนื่อยไหมง่วงไหมพ่อบอกไม่ลูกไม่เหนื่อยไม่ง่วง ปลื้มใจที่ได้เข้าเฝ้า ที่ได้เข้าเฝ้าในหลวง แล้วคุณพ่อก็เข้าเฝ้าในหลวงพออีกหลายปีต่อมา เขามีกฐิน ที่วัดสุทัศน์ ที่เสาชิงช้า คุณพ่อก็ตั้งกองกฐินด้วยของคุณพ่อ กฐินองค์ละแสนมั้ง จะถวายวัดให้ทำอะไรก็มีคนถวายเต็ม ในหลวง ท่านก็เดินพระราชินีท่านก็เดินข้างหลัง แต่นั้นมีแม่จิ๋วด้วยมีน้องด้วย2 คนก็ยืนกับคุณพ่อ ในหลวงท่านก็เดินผ่าน ท่านก็เดินช้าๆพอเดินผ่านท่านก็หยุด แล้วท่านก็หันมาแล้วกวักมือเรียกพระราชินีท่านว่า นี่ท่านอาจารย์ชุมมาด้วย นานเป็นตั้งกี่ปีท่านยังจำ ความจำท่านดีมาก คุณพ่อเห็นในหลวงหยุดพระราชินีหยุดคุณพ่อก็ก้มลงกราบพวกเราก็ก้มลงกราบที่พื้นกัน ยังมีรูปถ่ายอยู่ ตอนกราบในหลวงพระราชินีกัน ความจำท่านดีค่ะ แล้วตัวจริงงามงามอย่างกับเทวดา สวยมาก
อืม
กลับมานั่งคุยกันอีกหลายชั่วโมงเรื่องท่าน <laughs> ดีใจดีใจที่ได้เห็นท่านกัน
แล้วคุณพ่อได้ถวายของอะไรบ้างอะครับ
โอ้วันนั้นถวายตะกรุด หัว อำนาจ คุณพ่อถวายตะกรุด ของในหลวง4 ดอกกล่องหนึ่ง ในหลวงพระราชินี2 กล่องแต่ จ้างคนเขาถักให้สวยงาม ในกล่องแดงๆ แล้วก็ ถวายตอนนั้นสังฆราช องค์นั้นที่อยู่วัดสุทัศน์ชื่ออะไรเนี่ยถวายสังฆราชที่ในโบสถ์ ด้วย
สังฆราชแพรหรือเปล่าครับ
สังฆราชอะไร แม่จิ๋วจำไม่ได้รู้แต่ว่าเอาไป3
อืม
กล่อง
อืม
ตอนหลังสำนักพระราชวังเขาก็บอกว่า ให้เขาขอเพิ่มเป็นว่า เจ้าฟ้าชายพวกลูกท่านทั้งหลายด้วย ก็เลยต้องถวายเพิ่มอีก แล้ว หลายปีคุณพ่อไปก็ไปที่วัด สุทัศน์ สังฆราชท่านก็บอกว่า ท่านเห็นคุณพ่อก็มาท่านอาจารย์มาข้างหน้า นี่นี่นี่ท่านก็เปิดให้ดู ตะกรุดยังอยู่ที่เอว
<laughs>
แล้วพอใครถามว่าเอาอะไรมาคาดเอว ท่านบอกว่าของดีของพิเศษของท่านอาจารย์ชุม นี่อาตมาแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุมีอะไรไม่เป็นอะไรเลยปลอดภัยกันทั้งรถเพราะตะกรุดนี้แหละ นั่นนะที่เห็น คุณพ่อนั่งอยู่ไกลๆท่านมองเห็น ท่านก็อ้าว ท่านอาจารย์ชุม เชิญเชิญเชิญมาข้างหน้าคุณพ่อก็คลานมาข้างหน้าที่วัดสุทัศน์ นั่นนะสิ่งที่เห็น คุณพ่อท่านชอบ ไปทำบุญที่วัด เอาบิณโต เอาอาหารไปถวายพระ วัดนั้นวัดนี้เวลาวันพระ ถ้าเราโรงเรียนหยุดพอดีวันอาทิตย์อย่างเงี้ย คุณพ่อจะชวนพวกเราไปวัด ไปทำบุญ ไปฟังพระท่านเทศน์ พ่อท่านก็จะนั่งพนมมือเรียบร้อยยิ้ม แต่ส่วนมากจะไปวัดพระแก้ว วัดพระแก้ววัดสุทัศน์วัดโพอย่างเงี้ย ไปที่วันเดียวได้หลายๆวัด พ่อจะนิยมไปวัด แล้วก็ถ้าเข้าพรรษาคุณพ่อจะ ให้ทำกับข้าวใส่บาตรทั้งพรรษา จะมาใส่ที่หน้าวัดเบญ ทุกเช้ามืด นั่นคือกิจวัตร ที่พวกเราต้องคอยทำให้คุณพ่อ เพื่อคุณพ่อจะได้ใส่บาตร
ครับขอบคุณแม่มากครับที่เล่า ประวัติของ ท่านอาจารย์ชุมนะครับ ขอบคุณมากครับผม